สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมาทุกคู่ทุกคนมาว่าพี่น้องทางต่างประเทศ และก็พี่น้องทางประเทศไทยประเทศเพื่อนบ้านของพวกเฮาเนาะและก็พี่น้องทางฝั่งลาวเด้อมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับ ซ่องคอนสวรรค์อีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะอ่ามื้อนี้คอนสวรรค์ก็ได้ลงมาร่วมงานเพิ่นเฮ็ดคอกอ่าเฮ็ดคอกใส่อันบ่อนปลูกต้นไม้เนาะแถวน้องกัน และก็มีกิจกรรมตำบักหุ่งชุมเนาะพี่น้องว่าเดี๋ยวใดเนาะพี่น้องแม่บ้าน
สบายดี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 บัดทุกคน ตามมาคงตามมาคง บักฮงกับบ่แม่นสิด่างมากเรื่องเด้อ
เอาหมากอันเขียวๆ
มากเลี้ยงมักไปแซ่
เพิ่นว่าหมากหุ่งก็บ่ได้อันหมากดอกหมากเหลืองเพิ่นหมากอันหมากอ่อนๆขาวๆเพิ่นว่า
เด็ก
พี่น้อง อันมีกำลังสิตำบักหุ่งซุ่มเพิ่นลงมาเฮ็ดคอกไว้ใส่ต้นไม้เนาะต้นไม้ที่ไปปลูกเลาะน้องกันเนาะพี่น้อง
วันปลูกต้นไม้แห่งชาติ
วันปลูกต้นไม้แห่งชาติปกติเขาจะปลูกวันที่หนึ่งเดือนหกแต่ว่า อ่าสภาพอากาศสภาพอันยังกับบ่อำนวยหาเนี่ยเพิ่นก็เลยมาย้ายเป็นวันที่สิบเดือนหก อันนะ อันนี้คือเพิ่นเกียมสิเฮ็ดคอกไว้ไปใส่อันต้นไม้ที่ปลูกเนาะ
ได้ค่ะได้เป็นผู้ชายมาต่อมันบ่อยาก
ฮะเด้ผู้ชายหาใส่หมวกค่ะ
นั่นแหละยังว่า
อืม กำลังพาเห็ดคอกไปใส่ต้นไม้เนาะพี่น้องอันนั้นก็คือพ่อบ้านเพิ่นพ่อบ้านเกียงกอกดงเนาะ พ่อบ้านเลิศ
อันอันไปบ้านโม
เสื้อสีม่วงๆก็ได้พ่อบ้านเกียงกอกดงเนาะ
เออคือคือได้เบิ่งดูจับจับคนนี้
พี่น้องบ้านเกียงกอกดงเฮา
มือบ่จับมือบ่จับ
เฮ้ยไอ้เจ้ายกนี่นะลืมลืม
กินเป็นตาแซ่บแต่แท้เจ๊
ตายแล้วเดี๋ยวลวกลวกค่ะเลย
กินไปกินเป็นตาแซ่บแต่เจ๊
กินมะข้อกินมะข้อ
เออมันข้อกับมันข้อกกวัดเนาะ
ข้าวกกวัก
เออยังบ่ทันสุกคัก
กำลังสิซุกกำลังสิซุก อันยังบ่ซุกดี เยี่ยลวกลวกค่ะ แล้วบักคุงซ้ำบักคุงนะจ๊ะ
นี่เด้ ลามหุงตำหุงคนว่า
มาเด้อมาเด้อคนทางโลก ตำบักคุงนะจ้า มันน่ะเป็น
จะได้เกาะ เออพี่มาย้ำพี่เออสิพี่จะมานั่งย้ำพี่พี่พี่มานั่งย้ำพี่
กี่พุ่นที่ดึกไปพุ่น
พี่มาพี่มา พี่มานั่งพี่พี่นั่งพี่ ย้ำบักหุ่งกับพักกันนั่งเรียนแถวแน่ย้ำค่ะมันงาม บักหุ่งกับเป็นตาแซ่บพี่น้องเลย
ถ้าตามมาเพชรมันมาแบบ
ไม่ใช่คุณซื้อมายังไงก็มายัง เป็นพวก
มันแรงไม่ไป
บ้านไหน
ไปซื้อช่องอันให้แหวนก็เลยพันจังเลยบอกโอ้พันกันนี่แหละก็ได้
ก็แม่นนี่แหละคนพัน
ตำแซ่บๆเด้อ
แหวน ที่ใส่เป็นงัวหลายๆดอก
แป้งนัวก็อย่าใส่ละลายมันแพง
นัวบริมีเป็นนัวเนาะบริมีเพียงสีในกูแดงค่ะ
แป้งนัวก็ใส่หลายบ่ได้มันแพงทงหนึ่งสิบสามสิบสี่เลยเด้
เช้าหาเด้อ
ฮะ
ง่ายเช้าหาเช้าหกเลย
ตรงสามพันตะกี้
ทงสามพันตะกี้หันหาหกพันเลย
ทงน้อยฮะ
เออถึงทงครึ่ง
ทงหกพันไปทงเขาได้เด้นี่
ทงหกพันก็เป็นสิบสาม
โอ้
บ้านเมืองเลย
อันนี้เจ๊เพชร
อยากจะเห็นจะได้เลยเนาะมันไปเป็นไปตามตามเวลาของมันยุคมันยุคมัน
ตาม
แต่น้ำมันก็ยังลิตรถึงเท่าหาพันเลย
จ้า
ก็แลกกับน้ำมันเลยจ้ะเบิดเลยเด้อมาซื้อ
ตาหน่ายเนาะ
ว่า
นั่งยำมังหุ่งกาเบิ่งเด้อฮุบฮุบยังไงฮุบทั้งหลุมทั้งเทิงไงเด้อ
เห็ดสิไปใช้ เป็นนัวกับน้ำตาลมีนะมาเนี่ย ไปซื้อก็ได้เอาเงิน ไปซื้อเลยเดี๋ยวจะเอาเงินให้
ถ้าก็ได้ ถ้าก็ได้สามคอกเนาะพี่น้อง คอกใส่ต้นไม้เนาะ ของบ้านแกกอกดงอันนี้ฮะ ถ้าก็ได้สามคอก
ถึง อืม เนาะ อยากลงหลุม ย้อนอยากลงหลุมได้อยากขึ้นไปเทิง อยากขึ้นเทิง ไม่ก็เอาต้นน้ำ
นี่นี่นี่
แม่สิบ่กินบ่ เนาะ
หมดเลยนะคนจีน นี่กำกำในของเขาจะเห็นเลยคำนี้
อันนี้กำลังสิตำมังหุงเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ กำลังสิตำมังหุงเด้อ ว้าวโลดค่ะ ตำบักหุ่งอ่ากินข้าวสามัคคีเนาะพี่น้อง อยู่ที่วัด พากันลงมาเฮ็ดคอก ไปใส่อันบ่อนปลูกต้นไม้แถวแคมทางแถวแคมหนองกันพู้นแหละเนาะ
เคยต้องเคย
ก็บุญ
หมองข้อยังบ่ทันได้สุก
มาเบิ่ง มาเบิ่งประเด็น อ่าที่มาผักเลย
น้ำปลาแดกแต่โดนแล้วใดมันยังแซ่บอยู่นะ ยังแซ่บอยู่
ยังนัวอยู่นะ ที่เป็นหยังกับนำประเด็น เป็น ลูกใส่
แล้วอะไรก็ตักออกตำบาทเดียว
แต่ ตำแต่ไหน
ตำเนี่ย
อันนี้คือวิธีการตำบักหุ่งเพิ่นเนาะเจ๊แม่น อืมเป็นตะโคกขี้ลุแท้ๆ
เดียวเบิ่ง
<laughs> เป็นตะโคกขี้ลุเอ้ยโยนสากลงไปปัวปัวปัว
ตอนนั้นก็บ่แล้วได้อเฮ้ยพุ่งทำมันแล้วพร้อมกันโลดอันนั้นอันนี้ตัวตัวอยู่แล้วก็จังตักเออผลิตของเขาหยอก
ปลาได้ไม่มังงาเลย
มังนาวข่อยเสียนทั้งโลกค่ะได้
เทศ
ว่าโลหนึ่ง
เอ้ยมันถูกไหมเสีย
ค่ะ มันบ่ได้แม่นมะนาวน้อยมะนาวซี่อันนี้เนาะเฮ้ย
มันน่าประเด็น มักหน้ามักเกี้ยงนะนี่ฮะ
มันมะนาวมาเกี่ยงบ่มะนาวอันนั้น
อุ้ยก็หอมแล้ว
หอมคือกัน หอมแบบธรรมชาติ
ถ้ามักหน้าหน่อยนะเขาคิดให้เราเขาคิดเอาหน่อยเดียว
คอยซื้อน้ำมันตู้เลาะเลย
เกิดไป
วิวคืองามแท้ๆเนาะพี่น้อง
ซื้อมันตลอด ว่าลูกหาพัน ตัวย่อมะนาวน้อยตัดมาแต่ว่าเป็นมะนาว
มันโต๊ะไป
มะนาวนี่คืออยู่เนาะมันไม่ใช่ดอก
ตอบบ่ได้นะ
ถ้าตำมังเพชรเทพดลแท้นี่
อ๋อยังบ่ได้แหลกได้นี่
บ่แล
ประเภทหา
บ่แม่นหาวบ่แค่หยา
ประเภทหยาบ
มันหยาบบ่มันหาว
มันเป็นห่าวมันแล้วแล้ว
มาเบิ่งหน้าตาหมักเพชรที่ถูกสากตำเนาะพี่น้อง เบิ่ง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 ให้ดู สารรูปหน้าตาหมักเพชรที่ถูกสากตำ
ตำ ตำหมัก ตำหมักลุงลงเลน
กินข้าวสามัคคีพี่น้องอยู่วัดนี่ ลงมาเฮ็ดอันคอกใส่ต้นไม้ สามัคคีกะสามัคคี อาหารกับกับตำบักหุ่ง
บ่มีแนวกัดเด้ซะ
ข้าวปุ้นยุบเนาะ
คุณยุ เฮ้ยพูดแต่ที่แล้วบอกเพื่อนเราเดียว ต้องกินบ้านเมือง
สร้าง
บ้านเฮาธรรม
ตอนนี้กำลังตำเนาะพี่น้อง ตำบักหุ่ง
คือบ่หอมบ่มะนาวบ่หอมเนาะ
มึงอะพริกมันแป้ง
ห้อยไปไปแบบ
มึงมากัด
บ่อย่ามันเค็มกินก่อน
มันสิบ่เค็มบ่ฮะ เบิ่งสีคือแบบสีคือ
บ่พาวอยู่แล้ว
อืม
บ่พาว
ซีมเบิ่งก่อน
อืมแม่นก็แม่บ้านว่ะ แม่บ้านแม่บ้านนะให้ตำเค็มๆมันจังนั้น
แซ่บบ่
น้ำตาลลงเลย
เค็มบ่
ที่สาม โอ้ โหมันกินดอกอะไรอยากกิน บอกว่าเนี่ยเตอปากนะ พ่อมันจะพกนะ
เอาผักไรแม่
เอาค่ะค่ะ ตามให้เต็มใจเลย เอาใช่ค่ะ
อ้าวยวกยวกยวก <laughs>
เป็นตาแซ่บมันตำ เอาเข้าไปเอาเข้าไป
เอาพอ พอพอ มึงเห็นของชิ้นมึงจะก้อนที่ว่าว่าพอพอ
ไม่ได้เป็น
เอามาตามมา
อ๋อมันหวานเหรอ
พอแล้ว แซ่บจ้ะ
เอาที่ น้ำลายมันแตก กูลืมกูบ่ได้เห็น
อันนี้สีหน้าตำบักหุ่งแล้วพี่น้อง
เนื้อเถอะไป
เห็นไหม อืม ป้าบอกเด็กได้ เป๊ะมาทำนี่นะ
เอาก่อน มันเป็นปนใส่พอแห้งเลย
คนทำให้เรียบร้อย
ย่ามาหุงลายอยู่ อ่าตำเลยแบบนี้
แล้วไปอีกแล้วโคกหนึ่งนี่เด็พี่น้อง
กวดมันนี่ เอาขึ้นนะแม่เอาขึ้นไปนะแม่จะพาเอาให้ไปให้คู่ได้
ไปนะแม่
เอาขึ้นวัด มีมากระทินโอ้ยเอาขึ้นนะเพ่ง
แล้วไปแล้วโคกหนึ่งตัวนี้
เป็นยกขึ้นเลยร้อย
เด้ถ้าเพลงเหนียวขึ้นไป
เอายังคืน
นี่
ตามมา
ซ้ำตำบักหุ่งแล้วเหนียวขึ้นไปเลยแหละ
เอาไปเอาไป
เอาขึ้นไปบ้าง
เออไหวไหว
เขายังปรุงบ่แล้วเด้ เอาขึ้นในป้าร้อย แม่มาแม่ เขายังบ่แล้ว ป้าทั้งป้าทั้งร้อยเด้
เอาขึ้นเอาขึ้นไปพระเขาหายใจไป
โอ้โอ้นี่ใส่ มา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  อ๋อไม่ใช่ผ้า ที่นี่มันเด็กมันตามลงมันหัน กูเลยเอาผ้าไปปะ
ลงไปก็ทำมันเดียว ไปใส่ซองไปใส่ซองพระเขา หอกกระตูซอง ค่อยว่าสิจ้างแบบนี้นะ จ้างแบบนี้จ้างเพราะว่าเพราะว่าเฮานี่ด้วยประแดกพื้นให้ได้หับไปมันต่อแบบไปแบบนี้
จ้างใส่ปลาแดก
มากินตำมะฮุงเด้อพี่น้อง
เอาบัวมาขอบบ้าง
เยี่ยงเท่
ตำมะฮุงยุบข้าวปุ้นพี่น้อง อยู่ที่วัดหุคาวันนารามเด้อพี่น้องแข่งกองลง หนึ่งในวันวันปลูกต้นไม้
สามัคคีกับตำมะฮุง
น้ำหงบ่มีพัก
ตำมะฮุงก็ขาดผัก ขาดผัก
เอาใบข้อไปแค่มัน
เต็มเลยจ้า จ้างมึงจะบาดนิ้ว
จ้างกินซะก่อน ยังไม่เค็ม
เอานี่เขาบอกไปให้บ่
อ้าว ตำหมูเป็นตาแซ่บ
เรื่องนี้หันบอกเอาไปให้มันกู
แน่
เอาไปจ้านะ
เอา
เฮ้ย พ่งใส่แกงใส่ครับแซ่บเลย
โคกนี้แห้งสีแซ่บโคกนี้เนาะพี่น้อง
ยันพอดีเด้อ พังเสียงในมือ
ว่าหูมันเหี่ยเบิดแล้ว
พังเสียงในมือนี่นะ
ตาย
หาซีนพอพอ คือไว้เป็น คือมันคือเอาผัก มันบริโยมันบ่เสะ จางเลย
จางบ่ ปลาแดกลง
ได้ได้มันบ่ได้มีกระสือเลยนะ ใส่อีกใส่อีกน้อยหนึ่งอีกประมาณบ่วง เออพ่อเอ้ย พอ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  อร่อยได้เป็นเยอะน้ำเลยไหม เออจับจับเถอะ โอ้โห
อ๋อกระโดดเทประมาณ
บะ
เราหน้าวันนี้ใส่ถุงยางเอาใส่ถุงยางให้เราเอาไปพอโอ้ยสองตัว
หอมเด้
โยก
ยังได้กับบทยืดโมง ไปตี
แซ่บอยู่บ่จะชิมแล้ว
อร่อยอร่อย
ใส่สองตัวหมักน้ำในหมักน้ำนะขอออกหน่อยกว่า เนี่ย ใส่ดูครับ บริเวณในหมักนาวนี่
ใจ
ไป
อร่อยอร่อย
ตำมะฮุงเด้อพี่น้อง
เพราะมัน
อืม กระปุ้นเทลงบัดนี้
ก็ลงใส่ขางมันวัน
กระปุ้นไข่เทลงบัดนี้
เอาขึ้นใส่ขางมัน
ที่บอกไปตีอยู่กับเขาเขา
พูดบอกว่าไปไหนกู
เจ้าผมเอาหาย กินแบบเย็นสบายชาวนา
แม่นอีหลีหั่นแหละ
ใช้เสียงสั้น
กินแบบคือลงไปดำนามาหั่นนะ
ใส่ทางอี
นี่พี่น้อง เป็นตาแซ่บกระดอ
มาทีมาที
เอามาฮอดนี่คอนกับคอนสวรรค์กับสิได้ขอโจะคลิปนี้ไว้ซะก่อนเด้อพี่น้องสิไปกินตำบักหุ่งแซ่บๆน้ำเพิ่นก่อน
โอกาสหน้าพอกันใหม่โอกาสหน้าพอกันใหม่
พบเจอกันในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะกับคอนสวรรค์ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีนะจ๊ะ
สบายดี สวัสดี
กินตำบักหุ่งสามัคคีเนาะพี่น้อง มาเด้ออยู่วัดบ้านกอกดงเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวจะลด
ว่า
นี่บอกมันจะอย่าง ให้มันบานมันลดสลา สลา เมื่อ ต้องเนี่ย ทานใจอะไรเนี่ยมาแต่มาแต่มาแต่บนนู้น อ่ะมาเป็นเนี่ยบ่อ้นบนเพื่อนเพิ่งอ้นเราอยากขายล้านแปด จม
แงนถักอลิสคือถ่าย
รู้สึกใจรูปได้ยังไงค่ะเออ
แซ่บบ่พี่น้อง
แซ่บ แซ่บ
ทางหน้าได้แซ่บอยู่บ่
เฮ้ยจ้างเบิ้ลลงนะ
เป็นน้ำมะนาวเด้อ
มาบ่บ่ทำกัน
เน่านะ เน่าเน่า
แซ่บมะนาวอันนั้นบ่แม่นมะนาวหอม
มะนาวหมักเกี้ยง
เอามา
เขียนบางกอง